สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Phetmongkol Channel ใน YouTube นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ พบกันในช่วงเวลาตอนดึกๆนะฮะ บันทึกภาพสดนะครับ จากเหตุการณ์จริงนะครับ ของอุบัติเหตุนะฮะ บนถนน ระยองบ้านค่ายนะครับ เป็นฝั่ง ขาออกนะฮะ มีอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ อาสามูลนิธินะครับ ได้เข้ามา ให้การช่วยเหลือนะครับ ผู้บาดเจ็บนะครับ ในเบื้องต้นนะฮะก็ บาดเจ็บเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนตัวผมเองนะฮะอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ก็เห็นเหตุการณ์อยู่นะฮะเพราะว่าขับรถผ่านมาพอดีนะครับ ก็ เหตุเกิดบนถนนเส้นทางระยองบ้านค่ายนะครับ เป็นรถที่จะวิ่งขาเข้าระยองนะครับ แต่ก็วิ่งมาตามทางโค้งนะฮะแต่ว่าเสียหลักนะครับ แล้วก็วิ่งข้ามเกาะขึ้นมานะฮะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในเบื้องต้นนะฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่สองคนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะฮะ ก็ช่วงยามค่ำคืนนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะจุดบริเวณทางโค้งที่อยู่โซนบ้านค่ายนะครับ ขาเข้าจังหวัดระยองนะฮะ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับกับการไฟฟ้าของจังหวัดระยองเอ่อขอขออภัยครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะฮะซึ่งเป็น จุดทางโค้งนะครับของ การไฟฟ้า ในเขตของอำเภอบ้านค่ายนะครับ จุดนี้จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ก็ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ